ตามความเคารพ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตแถว ตรง ผม พันตำรวจโทวิวัฒน์ชำนาญกิจสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตทำหน้าที่รองผู้บังคับกองร้อยที่1กองร้อยควบคุมฝูงชนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต บัดนี้ การฝึกทบทวนกองร้อยควบคุมฝูงชนได้เสร็จสิ้นแล้วขออนุญาตท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและคำแนะนำเพื่อนำไป ปรับปรุงแก้ไขในโอกาสต่อไป
ในการมาฝึกทบทวนในวันนี้นะครับ นะสืบเนื่องจากทางนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ให้มีการฝึกทบทวนนะกองร้อยควบคุมฝูงชนนะครับเนื่องจากสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบันนะครับ อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะมีเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองบ้าง มีการชุมนุมเรียกร้อง เรื่องของแน่นอนนะครับ ต่อไปในอนาคตจะต้องมีการฝึกทบทวนทุกเดือนนะครับ ทุกเดือนนะใหม่ๆอาจจะเดือนละ2 ครั้งนะครับนานๆค่าสถานการณ์ดีขึ้นก็อาจจะเดือนละครั้ง แต่ถ้าเกิดสถานการณ์ ย่ำแย่ลงก็อาจจะเดือนละ3 ครั้งนะครับโดยเฉพาะทุกสภ.นะจะต้องกลับไปทบทวนตัวเองนะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละ1 ครั้งนะครับ เพื่อทบทวน เนื่องจากว่าการฝึกกองร้อยควบคุมชนแบบใหม่นะครับเขาเรียกว่าแบบ UN นะก็อย่างที่เราเห็นรูปแบบเปลี่ยนแปลงไปนะครับ จากเดิมที่เราฝึกเป็นรูปกระบวนดาวว่าวบ้างรูปกระบวนอย่างนั้นนี้บ้างนะครับ มาเปลี่ยนแปลงนะเรื่องของการป้องกันรถเรื่องของการป้องกันคนเรื่องของการจับกุมนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการฝึกฝนทบทวนใหม่นะโดยเฉพาะครูฝึก ซึ่งก็เป็นของใหม่เหมือนกัน เราจะต้องกลับไปศึกษาทำความนะครับ ให้หาชุดที่เหมาะสมหรือชุดที่เข้ารูปมาให้ดำเนินการแทนนะครับนะ เราจะให้เสร็จสิ้นภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ ทุกอย่างต้องพร้อมหมดนะทางผู้บัญชาเรียกเมื่อไหร่ เราพร้อมนะครับทั้งเครื่องหมายเครื่องแบบนะครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือการฝึกซ้อมนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้กลับไปผู้ฝึกต่างๆที่ตามสภ.นะครับ ก็ขอให้มีการฝึกซ้อมทบทวน ไม่เข้าใจก็ให้โทรปรึกษากันให้โทรปรึกษาได้จัดมีการประกวดการฝึกนะครับ ตามหน่วยต่างๆ ก็คือระดับภาคนะก็ภาค 1 ถึง 9 ตชต.สอบสวนกลางนะครับ แล้วก็ตชด.นะครับ หลายๆหน่วยนะจัดการฝึกมีรางวัลให้นะครับ ชนะเลิศ1 ล้านบาทนะรองชนะเลิศ500,000ที่3 300,000นะครับ อันนี้ก็เป็นระดับนโยบาย โดยทางภาค 8 ได้คัดเลือกกองร้อยควบคุมชนเข้มแข็งนะก็คือมาตรฐานการฝึกไว้ 3 จังหวัดก็คือชุมพรสุราษฎร์และกองสืบนะครับ ซึ่งในวันที่ 30 สิงหาคมนี้เป็นคิวของภาค 8 ซึ่ง ปกติแล้วถ้าอดุลจะมาตรวจด้วยตนเองนะครับแต่ถ้าเกิดติดภารกิจก็จะมอบหมายท่านพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชานะครับ อย่างเมื่อเช้าผมดูทีวีอยู่ไปตรวจผมจำไม่ได้ภาคไหนภาค 3หรือไงเนี่ยนะครับไปตรวจมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นของภาค 8เนี่ยวันนี้เตรียมความพร้อมไว้ตลอดเวลานะครับ ในครั้งต่อไปนะครับในครั้งต่อไปคิดว่าอาจจะเป็นปลายเดือนหรือต้นเดือนหน้านะครับก็คงจะต้องมีการฝึกทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะนั่นก็หมายความว่า ชุดเครื่องแบบเครื่องหมายพร้อมอุปกรณ์พร้อมนะครับการฝึกทบทวนนะก็คงจะได้รูปแบบมากกว่านี้นะครับวันนี้เป็นเพียงแต่การสาธิตของครูฝึกในรูปแบบต่างๆให้พวกเราให้เพื่อความเข้าใจในเบื้องต้นนะครับเพราะฉะนั้นในคราวต่อไปขอให้ไปทบทวน
เอา พี่เจ้า มีอะไรบ้าง เอาทั้งหมด